ไปพี่น้องเอ้ยเปิดผ้าออกมาสาวเงินกะ อยู่กับกอหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ยลมพัดไอวีเนาะฝนตกดินพี่น้องเอ้ยแต่ก็เริ่มไม่ห่วยแหละเนาะตกดินเบิดมื้อเบิดเว้นแต่เช้า แต่ตอนกลางคืนเนาะกลางคืนจนฮอดแจ้งพี่น้องเอ้ย เนาะกราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนเนาะ นี่ก็ฝนตกดินแต่นั่นผู้ หากระห้วยนิดนึงตอนนี้ก็ยิ้มยับยิ้มยับอยู่ฝนก็ได้ นี่สาวเงินก็เข้ามาสวนหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่แล้วให้แล้วนายเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เนาะ เก็บสาวเงินก็ได้ลายเป็นอหยังเป็นเป็นไข่เป็นอหยังเป็นดินเกี่ยมบ่เนาะ หลังจากแล้วให้แล้วหน้าแล้วเป็นมือที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย มือที่หนึ่งมือที่สองเนี่ยพอเมื่อวานนี่ก็ยังซ้ำตะกร้าอยู่พี่น้องตัด เพื่อตัดพี่น้องเอ้ยตะกร้ากะเพื่อตัดเพื่อให้งัวหุบให้งัวพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวหน้าเป็นมือที่สองเมื่อวานนี่ก็พา กันไปตลาดกับเถาแม่พี่น้องซื้อเครื่องใส่ของซอยเนี่ยบ่ได้ไปแต่โดดๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะพากันไปตลาดเมื่อวานนี่ก็ได้ มื้อนี้ก็สิมา นี่แหละมาถมกอหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ กอหน่อไม้ที่สาวเงินปลูกไปเอาหน้าหมูแต่กี้ผุดเป็นกอหน่อไม้กิมซุง กิมซุงหรือว่าหน่อไม้ไผ่หวานนี่แหละพี่น้องทางนี้ก็เป็นกอหน่อไม้ เป็นกอน้อยๆนี่โตติดเด็กหน่อยพี่น้องทางปากสังกะสีพุ่นก็มี เป็นกอหน่อไม้อ่าไม้เลี้ยงน้อง เป็นหน่อไม้เลี้ยงน้องนี่หน่อไม้กิมซุงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสาวเงินที เอาให้เบิ่งเนาะเพราะว่าสาวเงินสิมาถมเหงาเพิ่นพี่น้องเอ้ย สาวเงินสิมาถามถมเหงาเพราะว่าปลูกหลายปีเลย ปลูกสองสามปีแล้วแหละพี่น้องสองปีสามปีแล้วแต่ว่า มันก็ยังมองใหญ่เพอเฮาซับกินนอเพิ่นน้ำเนาะ ที่สาวเงินมา อันนี้ มาขุดดินใช่กะอย่าให้นอเพิ่นงามออกมางามกับแม่นแต่กะ กับหัวนี่ทางไอ้คำเพิ่นเฮ็ดให้เนาะแต่ก่อนเพไปแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้เฮ็ดใหม่อยู่เดี๋ยวถ้าให้คำเพิ่นว่างๆซื้อ น้ำหมึกจกหมึกจับด้วยเฮ็ดหัวใหม่เนาะยังบ่ได้มีผู้เฮ็ดหัวให้พี่น้องเอ้ยสาวเงินเฮ็ดเองก็ไปหาไม้เองบ่ได้เพราะว่า เฮาอยากได้รักมันใหญ่ๆต้องเอาจักตัดตัดไม้ตัดเอานะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ไม้น้อยมันบ่ทนแต่ขนาดไม้ใหญ่ยังได้แต่สองสามปี ตอนนี้นะงัวควายเขามาบุกินหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อวานเขาก็ซิดงาเพิ่นเนาะ ซิดงาออกไปพี่น้องเอ้ยให้มันแปรจังจังเขาจังสิได้ถมเอาดินมาถม พวกขี้ดินถมมันจังสบายนะพี่น้องเอ้ย กับในสวนภาคพุ่นเนาะมีสองสามกอสองกอน้อย สองเงินถมแล้วเมื่อวานนี่แรงวานนี่พอดีมาแต่ตลาดก็ได้ถมก่อน อมยาอยู่ เป็นห่อนในพี่น้องเลย ห่อนในเป็นรู้รู้สาวเงินมักเป็นเป็นห่อนในเนี่ยก็เจ็บปากเปื่อย เนาะแล้วให้แล้วหน้าแล้วพี่น้องเลยแต่ว่าสาวเงินก็ ยังไม่ได้ไปหาลูกหาหลานอยู่ยังไม่ทันได้ไปหาน้องบิวตี้อยู่เนาะไปตั้งแต่เมื่อวันเกิดเพิ่นพุ่นแหละเนาะ เพราะว่าสาวเงินก็หากันแล้วนะเนาะ หากันแล้วหน้ากับแม่นพี่น้องเอ้ยกับยังบ่ทันได้แล้วเวียกดำงานอยู่ไฮ่อยู่หน้าสาวเงินก็ สิมาถมมานี่ก่อนเนาะสิมาซักเครื่องซักของอยู่ไฮ่อยู่หน้าตอนแรกก็สิซักเครื่องไว้เนาะ บนอยู่บนนอนเนาะเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรเฮาอยู่หน้าแต่ก็ยังบ่ได้ซัก มื้อนี้ก็ฝนตกซ้ำอีกพี่น้องยังบ่ได้ซักซ้ำเนาะกับปัดเฮือนปัดซานก็ยังบ่ทันได้ปัด เวียกสาวเงินยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิเมื่อปัดเฮือนมื้อนี้ก็ฝนบ่ตกซ้ำเนาะ พี่น้องเอ้ย ฝนผัดตกซ้ำมื้อนี้ก็ปัดเฮือนปัดซานก็เป็นมื้อหนึ่งสองมื้อพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า สาวเงินบ่ได้ปัดหลายเดือน หลายเดือนแล้วก็ว่าไรเนาะแต่ว่าสาวเงินออกมาหน้าๆนี่คือเดือนหนึ่งเดือนปลายนั่นแหละที่บ่ได้อยู่เฮือนแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะคือสาวเงินกับไปห้าเนี่ยบ่ได้คอยปัด ปัดอยู่แต่ว่าปัดเด็กหน่อยบนอยู่บนเสาตะลุมตะล่างซื่อ เนาะแต่ว่าปัดข้างไงทำความสะอาดข้างไงสาวเงินบ่ได้ปัดแต่บัดทีนี้ อยากให้แนวหน้าได้ก็อยากทำความสะอาดอยากปัดทั้งลุ่มสั้นเทิงหรือสั้นลุ่มเพราะว่าปัดสั้นเทิงเนี่ย ขี้ฝุ่นขี้ดินก็คุลงมาสั้นลุ่มน้ำหันนะพี่น้องเพื่อที่ทำความสะอาดเบิดหันก็ เป็นมือสองมือเนาะเพื่อปัดเบิดแล้วก็ ซักเครื่องซักของล้างถ้วยล้างพวง ทำความสะอาดเบิดนะพี่น้องเฮือนก็ได้ก็บ่ได้กว้างหรอกแต่ว่ามันมันหกมันหกลายเนาะ ยังบ่ได้เมื่ออยู่พี่น้องมาซักเครื่องซักของปัดเฮือนปัดซานก็ยังบ่ได้เมื่ออยู่อาจสิเป็นมื้ออื่นเนาะกันว่าฝนบ่ตกบ่ลิ้นถ้าฝนตกเฮาก็พัดหญ้ากับข้านเมื่อ ขัวกับเพแน่พี่น้องเอ้ยในหน้านี่ก็ได้ มันฝนตกลิ้นกับน่าสิบ่ได้เมื่อคือเก่าแหละเนาะมื้ออื่นมื้อเฮือก็ได้สิเป็น วันเกิดน้องยูริพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่เฮาสิมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาอยู่ไร่อยู่นาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ไปหาลูกหาหลานก่อนเนาะเดี๋ยวสิเพิ่นสิถามหาแหละเพราะว่าสาวเงินก็ยังบ่ได้ไปหาก็แล้วให้แล้วนะนะพี่น้องเอ้ยกับมัน ทางห้านก็ บ่ค่อยได้ขายดีเนาะจักจังใดพี่น้องเอ้ย พอไปก็ มีเวียกเฮ็ดกับบ่หลายเนาะ กับเอ้ยดีก็อยู่หั่นอยู่เอ้ยดีอะน้องลี่อะแหละพี่น้องเอ้ย พาลูกพาหลานห้องก็เอ้ยดี น้องลี่แหละเพิ่นก็ขายอยู่หั่นอยู่พี่น้องก็เครื่องขายเครื่องขายเฮาก็บ่ค่อยหลายแล้วก็บ่ได้ค่อยได้ขายดีแล้วก็เวียกงานก็บ่ค่อยมีในห้านปานใดพี่น้องเอ้ย เนาะจักแนวใด เดี๋ยวเบิ่งก่อนได้ถ้าถามมึงเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเวียกงานก็ ไปเดี๋ยวสังเงินเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานส่งสังเงินก่อนเด้อพี่น้องจักมื้อจักใดเพิ่นได้สิไปหาลูกหาหลานก็ได้เนาะเดี๋ยวสิเมื่อปัดเฮือนปัดซานก่อนกับวันเกิดน้องยุริพร้อม กับมื้ออื่นมื้อเฮ้ยก็ใส่บาตรพร้อมแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวสังเงินจะสิให้เบิ่งก่อนน้ำไม้เด้อสังเงินสิเอา นี่แหละเข็มจกนี่แหละขุดขี้ดินถมเหงาเพิ่นเพื่อบ่ให้งัว กัดปานใดเดี๋ยวสิหามน้ำน้ำมื้อนี่แหละมาอึไว้มาถมไว้แล้วก็สิเอา เครื่องพร้อมมาถมพี่น้องเอาเครื่องมาปกนั่นแหละให้เพิ่นออกงามเนาะ บ้านนี้ก็ฝนตกฝนลิ้น อ้าเด้อ ลมพี่น้องลมแห้งขนาด เจ็บปากว่าบ่ถนัดปานใด ไปพี่น้องเอ้ยเอากะสิมาเบิ่งก่อนใหม่ก็บ่ได้แม่นกอใหญ่กอเตดอกเนาะไปเอาน้ำหมูตะกี้ก็ไปเอาแหนง บ่แม่นว่าเบิดเหงาเพิ่นดอกไปเอาแหนงแบบนี้ แหนงแบบนี้แหละสาวเงินไปเอาแต่บัดที่นี่มันโป่งออกมาเนี่ยโป่งออกมาแบบนี้สาวเงินก็ตัดเอาจังซี่แล้วมาปลูกพี่น้องเอ้ย มันก็เลยออกมากันทั้งเขาเมเพิ่นเนาะสาวเงินก็ซับกินหลายแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ช่วงแค่ปีอะไรกินกับนอบ่งามบัดทีนี้ น้อมออกมากับบ่งามงัวกับกัดงัวเข้ามาได้เป็นงัวพันธุ์นะนะสาวเงินเพิ่นกินกัดกินได้แต่งัวล้านเฮาธรรมดาก็บ่ปานใดดอกพี่น้อง เนาะเป็นหน่อไม้ไผ่หวานบ้านเฮาเอิ้นหน่อไม้ไผ่หวานพี่น้องบางคนก็กินซุ่มบางคนเอิ้นจักหน่อไม้หยังสาวเงินก็บ่ฮู้ค่ายหน่อไม้ไผ่บ้านแต่บ่แม่นหน่อไม้ไผ่บ้านพี่น้องเอ้ย เนี่ยหน่อเพิ่นก็บ่งามเดี๋ยวสาวเงินสิขุดขี้ดินถม ขุดขี้ดินถมนี่สิเอาเฟืองมาถมเอาเฟืองมาถมแล้วสาวเงินก็สิเอาน้ำน้ำมันนี่แหละมาเอิบมาทับจักสิอยู่หรือบ่อยู่เนาะเพราะหัวมันเพเบิดแหละพี่น้องเอ้ย บ่แม่นผู้เฮ็ดเนาะ แต่ว่าสาวเงินเฮ็ดเองก็ไม่น้อยไม่หยังมันบ่มั่น ต้องให้ทางไอ้คำเพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเสียมจกมา ขุดขี้ดินถมก่อนเลยเสียงเฟืองมาถม หนอเพิ่นก็มีอยู่ประมาณนี้แต่ว่าหนอบ่อยากงามปานใดเด้อมัน ง่วงกัดง่วงกินไปนำเลยพี่น้อง ประมาณนี้เนาะผู้แดงเพิ่นก็มีลายอยู่เลยพี่น้องมีแหนง ยามแรกเนี่ยถ้าเอาโฮดก็ได้พอได้กินอยู่ผมมีแหนงเพิ่นแหนงขึ้น นี่สาวเงินก็ตัดได้พี่น้องก็ตัดชิดออกเบิดเลยแหละ พากันเมื่อวานนี่มาตลาดกับตัดชิดออกเบิดให้มันเป็น งัวก็ล้มกินผู้แหนงมันชีหาแหนง ทางนี้เป็นหน่อไม้อันนั้นงัวกินด้วยกันทางนี้ก็ได้ ตัดแปลนเบิดเลยพี่น้องสาวเงินตั้งตัดเนี่ยให้มันถมง่ายไปง่าย ทางนี้เป็นหน่อไม้เลี้ยงนอกเนาะปลูกลายอยู่แต่ว่าบ่ติดพี่น้องแม่นเบิดผู้เนาะ แต่บ่ติดติดแต่เท่านี้งัวกินเบิดซ้ำผู้ เกิดลายอยู่ปีนี้หาหกโนผู้ตัวนี้สาวเงินซับกินน้ำน่ะงัวกินพร้อม ที่ทางพี่ก็มีพี่น้องสังกะสีบังอยู่ทางนี้ เป็นกอหน่อไม้น้ำหน้าสาวเงินเองเนี่ยเมื่อวานนี่ซิดมาเลยให้แปลนมาเลยเนาะ อีสิขุดขี้ดินน้ำเอาล่ามสิบจกนี่แหละขุดขึ้นไป ถมเงาพ่นไว้เลยสิเอาไม้เมียงน้ำมันนี่แหละทับเนาะแล้วก็สิไปเอาเพื่อง เพื่องมันเน่าเลยพี่น้องปุ๊ ปลูกกอหน่อไม้กอนั่นสาวเงินถมเลย เสียมาถม มาถมให้เพิ่น ซุ่มพี่น้องเลยไปเดี๋ยวสาวเงินสิขุดขี้ดินถมก็เด้อให้ด้วยเห็นงานก่อน อยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเลยประมาณนี้หลังจากได้ให้ได้หน้าก็ได้เนาะ ก็บ่ได้มีหยังเฮ็ด ปานใดอยู่ให้อยู่หน้าก็ได้ เฮ็ดไปเขาแคกๆน้ำมันนี่เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าฝนบ่ตกฟ้าบ่ลงก็สิเมื่อปัดเฮือนปัดซานก็เพียงทำความสะอาด สะอาดข้างใหญ่ ไปพี่น้องเดี๋ยวสาวเงินสีขุดใส่ก่อนเด้อเนาะ กราบทักทายสบายดีสวัสดีรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ใส่สุดดำนาแบบนี้กัน ก็เดี๋ยวสิขุดขี้ดินใส่ก้อนพี่น้องพรมเงาเพิ่นเนาะให้เพิ่น ออกแม่แพร่ลูกอ่าออกหนองามเนาะเดี๋ยวสิเอา ขุดขี้ดินถมไปแล้วเราก็สิไปเอาเฟืองมาถมถมแล้วก็สิขี้ดินถมอีกครั้งหนึง แล้วก็เอาไม้น้ำมันนี่แหละมาโปกไว้พี่น้องเลย ดินก็ยังเหนียว เป็นดินดินน่ะดินโพนดินน่ะ เป็นดินโพนนะมีพี่น้องดินไม่ปวก ก็คิดแล้วหรือบ่แหละพี่น้องไงเพราะว่า มัน เที่ยงแล้ว ตอนนี้ก็เที่ยงเลยเพราะว่าตอนนั้นน่ะฝนตกสาวนี่ก็บ่ได้ลงมาแต่เช้า ตอนแรกตั้งใจว่าสิมาเฮ็ดตั้งแต่หกโมงเจ็ดโมงพุ่นแหละ เพื่อแล้วนะตอนนี้มันสวยเลย แต่คิดแล้วหรือบ่ เพื่อขุดขี้ดินใส่แล้วก็ไปโยเฟืองมาใส่อีก โยเฟืองมาใส่แล้วก็สิถมมัน สิหาไม้ใหม่พี่น้องเลย ขุดหาขี้ดินน้ำบ่ใกล้เลย ตอนแรกว่าสิเอาล้อมาอยู่ผัด ให้ไกลอะนะ ว่าสิเอาล้อไปขุดอยู่หม้องไกล ดินก็เหนียวเหนียว เขาก็สิถมหอบเลย เป็นเจ้าคุดเนี่ยก็สิเมื่อยแน่พี่น้องเอ้ยอย่างแห้งผู้หญิงกับบ่แห้งปานใด อึ๊บ สิผมก้อนเอาไม้ก่อน เป็นสิ่งที่สาวเงินมักได้พี่น้องเอาไม้ ปลูกไว้กันแถวห้วยแถวน้ำมูนี่ก็ พอได้กินอยู่ตัวอยากปลูกไว้ เป็นหน่อไม้ไผ่ ที่แล้วหรือบ่มันเขาต้องได้ถมลายนะ มันลายกอเพราะ ทางพุ่นกับสามสี่กอแต่มันกอน้อย กอน้ำไม้บ่ใหญ่พี่น้อง อ้าตะกี้หนาวมันพอมาพุดนี่นะพันห้อย น้องก็ขุดไปซ้ำที่เขาแห้งซ้ำนี่แหละพี่น้อง ขุดไปที่ละหน่อย พอขุดลำโจกใส่นี่ก็เมื่อยจ้ะ เพื่อที่เอาเครื่องมาถมอีกหาไม้มาโปะอีก ลายจุดยุบ อืม ถ้าบกกุดขี้ดินใช่มันก็สินอบ่งามแล้วก็ออก เป็นโคนขึ้นมาคือก่อนั่นแหละพี่น้อง จะฮ้อน ตอนแรกนะหนาวพี่น้องเพราะมันลมแห้งฝนตกดินพร้อมตอนนี้หยุดแล้วฝนก็ เริ่มเห็นแหละแล้ว ฮ้อนฮ้อน ชมไปชมแห้งเรือแห้งเขามีเลยนะ ผมไม่ได้เสียเฟืองมาปกเอาเฟืองมาปกเดี๋ยวสิพูดกิดินถมอีกเท่านึง ยังไม่ทันหอกจับเลยนะ เมื่อยเมื่อย ไปเดี๋ยวเราจะไปขุดอ้อมทั้งนั้นบ่ ขุดอ้อมแถวนี้ก่อนนะ บ่หยาหลายนะคะ ไปห่อนพี่น้องเลย เพื่อสิได้ก่อนหนึ่ง หลายนาทีเตอะ เป็นชั่วโมงพู้นแหละพี่น้องชั่วโมงปลายเพื่อสิถมได้ก่อนหนึ่ง พูดขี้ดินมาใส่ เอากระทมไปนี่แหละ ลมแรงกับเรา ไปเนาะ ผมแล้วแล้วเหงาหนึ่งเนาะ กับพันแล้วเราเดี๋ยวสังคนชีเอา แนวมานั่นอีกพี่น้องเลยประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวสังคนชีเอาเพื่องมาถมอีก ขุดใช้ประมาณนี้แหละเนาะกระสูงเติบอยู่ พอบ่ให้เห็นเงาเป็นกระล้านไปไหนนะ ถมเงาเพิ่นพี่น้องเลย ถ้ามีแห้งนี่สังคนชีขุดใช้อีกแหละ ประมาณนี้แหละถ้าว่าผสมเฮามันก็สิเป็นเงาแบบนี้เนาะ ขึ้นโคนแบบนี้พี่น้องเลยถ้าเฮาผสมมันนะ ขึ้นโคนประมาณนี้ถ้าเฮาผสม เอาถมเงาก่อนเนาะถมเงาถมนั่นไปก่อนเดี๋ยวเพื่องมาถมอีก หาน้ำหาอย่างมาเอออีกโอ้หลายเงาเลยแหละพี่น้องไอ้ผู้ น้ำพุ่นสามสี่เงาห้าเงาผู้พี่พ่อม นี่เป็นเงาหน่อยเนาะ เพื่อสิถม ใครกลัวบ่ถมแหละใครกลัวอยู่แล้วล่ะ แต่มันสิหาถมเงาก่อนจะสิเมื่อหาปลาเทือนปลาชาน โอเคจ้ะพ่อพี่น้องไอ้แบทก็สิเบิดเดี๋ยวเนาะแต่มันก็สิขอจบคลิปไปก่อนดิจะหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนถมเงาไม้เงาตอกก่อนเลยเนาะบัดที่นี้ ไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ หาถมก่อนเนาะไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยพอได้กินเนาะ หาอืบหานั่นก่อนหาเอาน้ำน้ำมันนี่แหละสิมาหาอืบเอาแต่เงาเพิ่น ถมได้สังก็เสียเพื่องมาปกแต่ก็เสียเอาขี้ดินถมอีกเทื่อนึงแต่เสียเอามา ไม่มาอ้อมเงาไว้นะพี่น้องมาถมเงาไว้ กูแนงเพิ่นออกแล้วไปแล้วผลกับชิมาเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มมาอีกแล้ว